ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เจอกับผม ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมมินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย หรือ Minion Run นะครับ อี พี ที่ ห้า นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ ผมก็ยังผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ว่างนะครับ ก็ ก็นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ และก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอผมได้นะครับ ก็ไปดูนะครับ ก็ผมก็จะมารับรางวัลกันก่อนนะครับ เกมมินเนี่ยนนะครับ เขาอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตเมื่ออัปเดตเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็จะเป็นชุดนะครับ เป็นชุดใหม่นะครับ เดี๋ยวขอไปหมุนวงล้อก่อนนะครับ กำลังเปิดเปิดอีเวนต์วงล้อรางวัลเดี๋ยวเรามารับรางวัลทุกวันนะครับ เป็นรางวัลรับแต้มเทศกาลนะครับ ได้หนึ่งร้อยนะครับ รับครับ คุณได้รับรางวัลเหรียญกล้วยนะครับ สามร้อย อีกสามร้อยเหรียญนะครับ คนนี้ก็จะเป็น กูทูบ นะครับ กรูทูบ กรูทูบ นะครับ เป็นรางวัลให้ดูโฆษณานะครับ แล้ว แล้วก็จะได้เป็นรางวัลนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเลือกชุดก่อนนะครับ นี่ก็จะมีชุดใหม่ออกมานะครับ เป็นชุดยูนิคอร์นขนปุย เขานะครับ ถ้าอ่านผิดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็บ๊อบชุดนอน แล้วก็โรแมนติกนะครับ ก็ถ้าอยากจะรับชุดนี้นะครับ สามชุดนี้เราก็ต้องซื้อนะครับ นี่นะครับ ซื้อประมาณ สองร้อยสี่ สองร้อยสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับ เพื่อ เพื่อจะได้รับบ๊อบชุดนอน ยูนิคอร์น แล้วก็โรแมนติกนะครับเป้าหมายที่หนึ่ง ทำ mission ในห้องประดิษฐ์ ห้องที่หนึ่งให้สำเร็จ ไปเลยครับ ไปทำภารกิจนะครับ ผมจะเลือกเป็นวิศวกรนะครับ วิศวกรบ๊อบ ตอนนี้โทเค็นผมไม่เหลือเลยนะครับ ก็โทเค็นไม่มีไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นโดยไม่ต้อง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ มานะครับ ห้องแลบกระโดดครับ นี่ผมจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ นี่นะครับ เก็บกล้วยให้ดีนะครับ หมอบนะครับ แล้วก็สไลด์นะครับ นี่นะครับ สไลด์ยากมากนะครับ ปึ๊บ เอาเกาะมานะครับ เกาะหมดแล้วนะครับ ใช้บานาน่าฟิตเตอร์ ไปทางขวานะครับ รอบนี้ กระโดด นี่นะครับ ต้องระวังรถให้ ต้องระวังรถให้ดีนะครับ นี่เร่งความเร็วหน่อย กระโดด หมอบ เอาผมลืม ผมลืมเครื่องดูดกล้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยเลื่อยนะครับ เลื่อยเยอะมากครับ โหเลื่อยนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ โอ้ด่านนี้น่าจะเพิ่มเลื่อยเข้ามานะครับ ผมเพิ่งเห็นนะครับ กระโดด ดูน้ำแข็งนะครับ นี่ยิงน้ำแข็งไป สไลด์นะครับ ระวัง ระวังตกนะครับ ต้องหลบให้ดี
โอ้ย ฝนก็ตก
ผมก็แพ้นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่รังนะครับ เล่นยากมากนะครับ ตรงที่สไลด์นะครับ ความทรงจำใหม่ ความทรงจำใหม่ในสมุดบันทึก ความทรงจำปลดล็อกแล้ว เปิดเลย ความทรงจำที่หนึ่ง พังเข้าไปเหรอ พังออกมา พังออกมาต่างหาก นี่นะครับ จะเป็นรูปขโมยนะครับ นี่เขาเป็นโทเค็นนะครับ ขโมยโทเค็น แล้วก็มีตำรวจไล่จับนะครับ เป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นด่านนี้นะครับ เป็นด่าน เป็นด่านของวายร้ายนะครับ นี่ก็จะเป็นด่านใหม่เพิ่งเข้ามานะครับ กำลังดาวน์โหลดอยู่ตอนนี้ และด่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจในด่าน ผมจำชื่อ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับนี่นะครับ ผมก็ได้นักร้องนะครับ เป็นชุดนักร้องนะครับ เป็นชุดใหม่นะครับ สวยมาก เลือกนะครับ นี่กระโดดไปนะครับ เก็บกล้วยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็นจรวดของครูนะครับ อ๋อ นะครับ ให้เอียงโทรศัพท์ นะครับ เอียงโทรศัพท์เก็บกล้วยแบบนี้ โอเค ไปทางขวาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ไปหลบให้ดี แพ้เลยครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่รังนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เหรียญ อันนี้ก็น่าจะโหลดเสร็จแล้วนะครับ เป็น ญี่ปุ่นหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ย เที่ยวบินนี้ใช้เวลานานจัง เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เกมจะสุ่มเลือกด่านจากห้องนี้ ทำเป้าหมายรวมให้สำเร็จเพื่อเพิ่มด่านเข้าสู่รายการ เราอยู่ที่ญี่ปุ่น ได้รู้อะไรไหม ฉันลงชื่อเราเข้าร่วมประกวดออก ออกแบบหุ่นยนต์ไปด้วย อ่า นะครับ แต่คงยากน่าดู เราไม่มี แบบ แปลน ไปหาพิมพ์เขียว การก่อนเถอะนะครับ คุณต้องดาวน์โหลดคอนเทนต์ป้อมปราการของ เวกเตอร์ ก็ดาวน์โหลดไปครับ ประมาณ แปด เอ็ม บี นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมาก รอแป๊บเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวิ่ง แล้วก็จะเลือกชุดไปวิ่งนะครับ เอานักร้องเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ นี่ครับจะเป็นด่าน ตู้เซฟอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับห้องขาวๆ เป็น ห้องแลบของ เวกเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายของ มินเนี่ยนนะครับ เป็นตัวร้ายที่ ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาหลบนะครับ หลบเป็นปลาหมึกอะไรสักอย่างนะครับ กระโดด ปึ๊บ มา มอบ นี่ กระโดดเก็บกล้วย เข้าสู่ด่านใหม่ ด่านสวยมากนะครับ ด่านนี้ เป็นด่านที่สวยจริงๆนะครับ สวยกว่าด่านก่อนหน้านี้นะครับ เก็บนะครับ เครื่องยิงน้ำ เครื่องยิงเป็นน้ำแข็งนะครับ กับไอชาสำเร็จแล้ว
ชอบรัวๆไม่มีเบื่อ
ตั๋วตลาดคูณหนึ่งร้อย ดูเหมือนคุณจะได้ตั๋วตลาดมาสองสามใบนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูว่าคุณจะใช้ตั๋วพวกนั้นซื้อไอเทมสุดเจ๋งได้ที่ไหน นี่คือตลาดอีเวนต์ คุณสามารถซื้อไอเทมเหล่านี้ได้ โดยใช้ตั๋วตลาดที่เก็บมาจากอีเวนต์นี้ ตั๋วตลาดเป็นของเฉพาะสำหรับแต่ละอีเวนต์ อย่าลืมใช้ตั๋วให้หมดก่อนที่อีเวนต์จะสิ้นสุดนะ เราสามารถแลก ตั๋วตลาดกับ ไอเทมต่างๆได้นะครับ ก็ผมมีอยู่หนึ่งร้อยสิบอัน นะครับ ผมจะเอาบ๊อบชุดนอนนะครับ ขยายร่างเป็นยักษ์เพื่อทำลายทุกอย่างที่ขังที่ขวางหน้า นี่นะครับ รับแคปซูล แคปซูลรางวัล นี่ แล้วก็จะได้ นักดำน้ำใหม่ แล้วก็พ่อครัว ไลฟ์การ์ด ใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวผมขอไปเล่นด่านนี้อีกนะครับ อีกสัก สองสามรอบนะครับ ด่านชายหาดนะครับ จะเลือกเป็น เป็นนักวิ่งนะครับ ไป นี่นะครับ ด่านชายหาดมาดูกัน หมอบนะครับ กระโดด หมอบนะครับ กระโดด ไปทางขวา ไปทางขวานะครับ เกาะมินเนี่ยน เครื่องดูดกล้วย แล้วก็ไปทางขวาเหมือนเดิม ไม่ได้หมอบนะครับ ลืมหมอบ ก็แพ้เลยนะครับ
ด่วนพบ จี เอ็ม
challenge ประจำวัน เก็บกล้วย สี่ร้อยสิบ ลูก คีย์บอร์ด คีย์การ์ดผิดพลาด ถ้าทำพลาดแม้แต่ครั้งเดียว คุณจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ไม่ต้องห่วง คุณยังเหลือโอกาสลองเล่น อีก สองสาม ครั้ง โชคดีนะสายลับ ผมก็เล่นพลาดอีก สองสาม ครั้งไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็ต้องเริ่มใหม่อีกนะครับ ก็จะไปเล่นด่านอื่นแล้วกัน นี่นะครับได้แคปซูลรางวัลสองอันเลยนะครับ รับเลยครับ รออะไร ได้เหรียญนะครับ นักร้อง นี่ อัปเกรดได้ เมล ฉันรักกรู ชาวเอเธน จะมาอัปเกรดนักร้องนะครับ ใช้สองร้อยเหรียญกล้วย อ่า อัปเกรดได้แล้ว ดำเนินการต่อ มารับอีกอันหนึ่ง เหรียญห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญ อัพ ได้อัพบ๊อบสายการบินแล้วนะครับ นักเต้นแคนแคนใหม่ คาวบอย ปลดล็อก ใช้สิบเหรียญ อ่า เรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้ก็ผมขอเล่น เล่นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นใหม่อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อๆไปครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมาในช่อง YouTube ของผมนะครับ และก็เพื่อนๆทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไร ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่าง ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ดูคลิป ดูคลิปนี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ